ก็สวัสดีครับทุกคนพบกับน้องมิสซิเฮเช่นเคยนะครับ เปิดเกมมาก็เป็นหน้า login ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับผมโอ้ กี่ปีหีฮารินด้วยครับคนสวยดีนะ ภาพเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับคน นี่กิจกรรมอีเวนต์ login นะซึ่งผมได้เกลือมากเลยนะคนกิจกรรมนี้ โอ้มีนี่ด้วยตัวสิบห้าใบ โอ้โห คนดูดิ ตัวเขาเยอะ ตัวสิบห้าใบคนนกพิเศษร้อยยี่สิบเจ็ดชิ้นคืออะไรไม่รู้ อันนี้เป็นเอนเจปาเซนสี่นะครับ อันนี้ขอคอยอานันต์แบบแบบใหม่นะถือว่าถือว่า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อันนี้เป็น อันนี้เป็นตู้ Gacha นะครับ นี่นะครับซึ่งไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือ นี่นะครับเพิ่มโอกาสก็ได้รับ Moon Moon เยลลี่นะคนซึ่ง Moon เยลลี่เป็นตัวที่เก่งมากนะคนดูจากอ่าน skill นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราลองลองสุ่มกันเลย เดี๋ยวไปดู skill กันก่อนนะครับนี่ครับ บาร์ครับบาร์อมยิ้มฟักทองนะเป็นสายพลังธาตุไฟครับ เป็นโจชนใกล้นะคน คัดฟัดไฮเปอร์ก็เป็นนี่นะครับขัดขวางทักษะฝั่งสัตว์ตัวนะเป็น เป็นเป็นคาถาที่ถือว่าใช้ใช้ได้นะถือว่าดีอยู่ แต่ก็ไม่ได้ดีมากคน skill หนึ่งก็เป็น สร้างความเสียหายยี่สิบเท่านะ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสิบวิ ลดอัตราความแม่นยำของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสิบวิถือว่าเฉยๆนะครับ ที่สองโอ้โห ยกเลิกผล buff ศัตรูยกเลิกการฟื้นฟูต่อเนื่อง ลดพลังป้องกันกายภาพของศัตรูสองหมื่นห้าพันหน่วย ถือว่าไม่ดีนะถือว่า เป็นเป็น skill ที่เฉยๆมากคน ส่วนแซลลี่ชมชุดจิ๋วครับคนเป็นไฟธาตุไฟนะใช้ได้อยู่ที่หนึ่งพันสามร้อยสิบครับ ก็เป็นตัวที่ ใช้ได้ไม่เยอะมากนะ skill หนึ่งก็เป็นนี่ครับระเบิดพิษนะ สร้างความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ ทุกวินาทีสิบวิเป็นสิบวินาทีทุกคนลดอัตราการหลบหลีกของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิ ลดอัตราการหลบทักษะของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิก็ถือว่า ไม่ได้ดีมากนะ skill สองก็โอ้โหฟื้นฟูพลังชีวิตทุกคนถือว่ายังไม่ดีพอนะคน คาร์ดไฮเปอร์เป็นฟรีชีพสองครับ ฟรีชีพสองนี่คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ มันจะจาก มันต่างจากพีชีพของเอเลนหรือเปล่าผมผมผมก็ไม่รู้นะคน ไอตอนนี้คนเป็นตัวที่เก่งมากนะ ก็คือ Moon ชุบเป่าลมคนเป็นตัวที่ ถือว่าน่าติดตำนานน่าอยู่มั้งไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน skill หนึ่งก็เป็นนี่นะครับเพื่ออัตราการหลบทักษะสามสิบเปอร์เซ็นต์เวลาสิบวินาที แล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิบวินาทีถือว่าถือว่าดีอยู่ นี่ครับ skill นี่คือไฮไลท์นะคนส่งอีกส่งอิงครับก็คือยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูแล้วแล้วก็ชะงักห้าวินาทีหรือคือ stun นี่แหละ เปลี่ยนศัตรูธาตุแสงเป็นไร้ธาตุเวลาห้าวินาทีทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่งตัวได้รับผลลำนำยยนเป็นเวลา เป็นเวลเป็นเป็นเวลากี่วิผมกี่วิผมก็ไม่รู้นะแต่เขาบอกว่าระยะเวลาเลเวลคูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วินาทีนะ ถือว่า stun stun ยายนที่ผมไม่เคยเห็นนะ stun ยายวนอ่ะ ใช้แรกก็ถือว่า เยอะอยู่นะนะ ทันสี่ในร่างธรรมดา ถ้ามันร่าง hyper ก็นั่นพันหกค่าให้ดาวนะ แล้วเรามาสมมตินะผมซึ่งเราตามล่า Moon นะคน เดี๋ยวเป็นก็ดูนะครับผม นี่ครับ Moon เราต้องได้ Moon แล้วเราคน Moon นะ Moon ตัวมันเก่งมากนะ อยากอยากลองรีวิวอยู่เหมือนกัน อาฮาดีไงครับ Moon ครับแต่ไม่ใช่ Moon จะไม่ใช่ Moon เยลลี่คน Moon นักข่าวครับคน อยากได้ Moon เยลลี่จะจะดันให้ Moon นักข่าวผมเฉยเลยโอ้โห เกลือมากเลยคน ก็ก็มีตัวนะ เราไปดูนี่กันต่อเลยหอคอยนั้นว่าเขาแจกอะไรบ้างนะ ซึ่งผมเล่นถึงนี่นะชั้นที่เก้านะคนไม่ใช่ชั้นที่เก้าเดี๋ยว ชั้นที่เก้าผมเพิ่งจากการวานนะชั้นที่สิบผมเล่นให้ดูดีกว่า นี่ครับชั้นที่สิบนะคน ก็เป็นชั้นที่ ไม่ยากมากนะ เฮ้ยก็มันเดิมๆทุกคนเหมือนเดิมเลยนะแทบจะไม่ต่างเลยนะคน ปรับบล็อกก็ปรับง่ายๆนะครับ ปรับปรับไปเลยเนี่ยเจอบล็อกก็ตีทีเดียวก็ตายละ นี่นะ เฮ้ยเอ้ยรู้สึกว่าบอสมันตายยากขึ้นนะคน ถ้ามันถ้ามันสมัยก่อนคือตีทีเดียวก็ตายนะแต่นี้คือแบบ ยืนได้ประมาณสองสามวิอะ แล้วก็ได้เกียร์มา ถือว่าเกลือมากเลยนะคน ถือว่าเกียร์ก็ถือว่า น่าย่อยหมดเลยนะ อ่ะเล่นชั้นที่สิบเอ็ดดิ นี่ก็ยังไม่มีเงื่อนไขคนเวลา เวลาเล่นหอคอยนั้นมันจะมีแบบบางด่านจะจะมีเงื่อนไขนะคน ซึ่งซึ่งซึ่งเสือของแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันเลยนะ แต่อย่างด่านเนี้ยก็ auto ไปเลยเพราะเพราะว่าจะจะได้รีบชนะ อ่าเดี๋ยวแล้วแล้วก็ชนะนะคนก็ไม่ได้ยากเลย ถือว่า ถือว่าดีอยู่ ได้เงินมา สิบสองชั้นที่สองก็จะอ่านี่ไหมชั้นที่สองก็จะเป็นนี่นะครับลดแร่ธาตุสูงสุดนะก็เป็นการ ลดแร่สูงสุดที่เรามีครับคน นี่ลดเท่าไหร่อ่าเห็นไหม จากเก้าพันกว่าเหลือหกพันแล้ว ถือว่าโหถือว่ามีผลอยู่นะเวลา เวลา ทีมเรามีใช้ใช้ใช้ได้เยอะก็จะปล่อยตัวได้ได้ช้าได้ช้าลงเพราะว่าแร่สุดๆมันมีแค่หกพันนะ หกพันสี่ร้อยเนี่ย มันก็จะทำให้แบบท้าทายขึ้นนะคน แต่สำหรับ หอคอยนั้นนะมันก็จะ มันได้ของรางวัลดีขึ้นก็จริงแต่ ภารกิจมันก็จะท้าทายมากขึ้น เนี่ยเล่นครบแล้วสามตาครับคนซึ่ง ซึ่งหอคอยนั้นอันนั้นในตอนนี้คือได้ได้ได้แค่สาม ชั้นต่อวันนะคนสามครั้งต่อวันนะ ชั้นที่ดูที่ชั้นที่สิบเขาแจกอะไร โอ้แจกเป็นนี่นะ แจกเป็นธาตุนะคนธาตุธาตุไม้ ยี่สิบหกโอ้ยี่สิบหกก็ใช้ใช้หกของดีนะคนยี่สิบหกก็แจกกบกบกบฟ้ากบฟ้านะคนกบกบดำกับ แดงเลยนะแล้วก็แจกเกียร์ห้าของหกดาวโอ้หอสิบข้อไฮเปอร์นะคน ถือว่าดีมากนะกบกบม่วงกับกบแดง กบโอ้สายที่สายที่ก็กบฟ้านะ ก็สายสายที่ห้าเป็นตั๋ว โอ้แต่ที่สามเอ็ดเป็นต้นไปที่แต่แจกตั๋วนะคนถือว่าดีนะ ใครที่ดองตั๋วไว้ก็ถือว่าดีมากๆนี่นะครับนี่ที่เขาเป็นนี่นะครับกบม่วงสี่เอ็ดก็โอ้โหตั๋ว กบแดงตั๋ว เงินเป็นล้านเลยนะคนถือว่าดีมากนะ ใครที่มีใครที่มีเงินน้อยก็ถือว่า น่าชอบอยู่สิบหกก็เป็นกบดำนะครับ สี่เจ็ดก็ กบแดงสี่แปดเป็นกบดำสี่เก้าเป็นโอ้ กบกบม่วงนะครับ กบม่วงกับเงินห้าล้านบาทนะห้าสิบก็เป็นกบม่วง โอ้ถือว่าเขาแจกแจกหนักมากคนจับหอคอยอนันต์ในในตอนนี้นะ ซึ่งถ้าผมจะได้ เหมือนเขาจะจะแบบอะไรจะไม่มี reset ใหม่นะมันจะมีแบบอะไรอะเพิ่มขึ้นมันมันจะมันจะแบบอะไรอะ สูงขึ้นเรื่อยๆอะเออมันจะอาจจะอาจจะมีชั้นที่ห้าสิบเอ็ดก็ได้ใครจะไปรู้ ซึ่งอาจมันมันอาจจะมันอาจจะยากขึ้นมากๆนะ จากจากหอคอยนั้นก็มีแค่นี้นะคน ก็แล้วก็ทันดิก้าคนที่ผมเพิ่งเสร็จเมื่อวานมันก็จะแบบนี้นะคน มีนี่นะมีสเตตตอนโจมตีทุกคน ก็คือแบบ มันจะมีป้อมของศัตรูด้วยนะคนถือว่าแปลกใหม่มาก ส่วน ส่วนเกียร์เกียร์ก็เหมือนเดิมนะ เนี่ยเพิ่มโอกาสละการเพิ่มโอกาสแล้วทุกคน เกียร์ก็เหมือนเดิมนะซึ่งสองวันที่แล้วผมผมสุ่มไปสุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปสามไม่สามร้อยเพชรดิสองร้อยเพชรไปเล่นๆก็ได้แบบนี้นะ ได้เป็นนี่ครับกางเกงนี่หนาแล้วคนถือว่าดีมากๆนะใส่ชินจังแล้วก็ ชุดสุด อัจฉริยะของนี่หนักผมก็ใส่ให้เจ็ดแสนคนเพราะว่ามันดีมากนะมีทั้งหลบ skill ทับ skill พลังชีวิต ก็ใส่ option หลบ skill คนซึ่งตอน ซึ่งเอาจริงผมอยากอยากใส่ option ลดแรกไงแต่มันไม่ได้คนก็เลยเอาหลบ skill ก่อนครับ ส่วนเกียร์ทาวิคาวินก็บอกเลยว่าโคตรเกลือทุกคนผมได้เป็นกระทาแบบดำนะก็คือแบบไม่ดีเลย ใช้ค้อนกับไม้ขวาดดีกว่านะ แล้วก็ อันนี้ครับ ที่พาดผมหูแมวก็ เอาไว้ปลอบใจคนเขาถือว่าดีเป็นอันดับสองนะแต่ผมยังไม่รู้เลยว่าคิดอันเนี้ย จะใส่ให้ใครดีผมยังไม่รู้เลยตอนนี้ ก็มีแล้วใช่ไหมไม่มีแล้วแหละก็ขอจบ คลิปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย